สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ Hey everyone, we going to show how they picking up corns here in Sweden นะคะ เราจะมาดูว่าเขาอะจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดกันยังไงเนาะ เนี่ยมาไม่ทันเขาตัดเกือบเสร็จแล้ว เหลือแค่ไม่เท่าไหร่เอง นะคะ
สวัสดีค่ะ มาดูกันจ้า
เขาตัดข้าวโพดกันนะคะ They're picking up the corn using machine. Go very quick.
ใกล้ๆได้ไง
น่าเต็มอีกแล้ว โอ้เต็มแล้วนู่น
ใครเห็นไหม
เห็นอยู่
ไปใกล้ๆไม่ได้เหรอ จับภาพได้ใช่ไหม
จับได้อยู่ จับย้อนก็ได้เนี่ย
สวัสดีค่ะ มาดูก็ตัดข้าวโพดจะเสร็จแล้วค่ะ มาสาย Nittaya มาสาย นั่นรถมาอีกคันแล้วน่ะ
เขาตัดเร็วมากนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ดูสิมันใหญ่มากอะดูดิ ไปใกล้ๆได้ไหมน่ะ มันไม่อันตรายหรอก
เขากำลังเครื่องกำลังรอนะคะ รอรถอีกคันเพื่อจะมา They go very quick.
ไร่ใหญ่มากเนาะ
เนี่ยนะคะ การเก็บเกี่ยวข้าวโพดของประเทศสวีเดนนะคะ โอ้เร็วมาก
ใหญ่จริงๆ
รู้แล้วว่าเขาทำยังไง อันนี้คือเขาไม่ได้เอาออกมาเป็นฝักเลยนะ อันนี้เขาบดเลยพี่อ้น
เอาก็บดอย่างนั้นแหละ
อันนี้เขาบดละเอียดละเอียดเลยนะคะ นี่มันเป็นข้าวโพดเขาไปทำเป็นอาหารสัตว์นะคะ คือไร่ใหญ่มาก อยู่ติดกับบ้านพี่สาวพอดีค่ะ They close to my sister house. They picking like this. They mixing. They mix like right away to the animal food, my friend. เป็นอาหารสัตว์นะคะ ใหญ่จริงๆ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย แล้วเขากำลังจะกลับรถมาใหม่นะคะ นี่นะคะ เขาปลูกไว้สำหรับเป็นอาหาร
จากนู่นถึงจากนี้
วัว อาหารควายนะคะ นั่นนะคะเขามีใหญ่มากเลยไร่ใหญ่มากเลย เขาทำเป็น อาหารวัวอาหารควายอาหารม้านะคะเขาแปรรูป
มาแล้วลุงปื้มมาถ่ายใกล้ๆเลย
<laughs>
ไม่กล้าไปใกล้เหรอ อันนี้ก็จับภาพได้เหรอ
ได้จับภาพได้เพราะว่าเขาบดให้ละเอียดเลยไง มันก็อย่างนี้แหละไม่มีอะไรแตกต่างหรอกเพราะว่าเขาสามารถที่ว่าเขาตัดมาเขาไม่ทิ้งเลยนะคะดูสิเขา ไม่ทิ้งเลย เขาเอาทั้งใบทั้งอะไรหมดเลยนะเขาบดรวมกันหมดเลยนะคะ สวยงามค่ะอากาศดีมากๆเลยนะคะ
ใหญ่มาก
พี่อ้นหันมาพูดหน่อย
อะไรคะ
หันมาบอกหน่อยว่า
เขาตัดข้าวโพดข้าวโพดวัวจ้า
ข้าวโพดเป็นอาหารเนาะเขาเป็นอาหารวัวเป็นอาหารวัวจ้ะ
เอาเป็นอาหารวัวจ้านี่ใหญ่มากนึกว่าเล็กๆนะไม่เคยเดินมาหรอก
แล้วเขาบดละเอียดเลยนะ
นี่ไง มองเห็นไหมจับภาพใกล้ๆจับภาพได้ใช่ไหม จับภาพที่มันโรยได้ไหม
โอ้ นี่นะคะเขาบดอย่างนี้กันเลยนะคะพูดอย่างนี้เลยดูสิ โอ้โห เขาบดข้าวโพดไป ทั้งต้นทั้งอะไรนะ the mixing all
ทำไมมองไม่เห็น
เขาบดเลยนะมองเห็นจ้ามองเห็น โอ้ นะคะ โอ้โหนะคะ นี่นะคะ เห็นพี่อ้นเห็น สุดยอดเลย นี่นะคะ
ใหญ่จริงๆ เนาะ
It's how they going to mix it. พี่อ้นดูไม่เก็บอันนี้มันหล่นพี่อ้นเก็บหน่อยสิหักมาให้เขาดูแล้วฉีกมาให้เขาดูสิอันนี้คือเครื่องมันล้มนะคะเครื่องมันตัดไม่ได้My sister going to open up this because this เอาไปทำพันธุ์พี่อ้น
โอ้
สวยมาก
เออ
จริงเอาไปทำพันธุ์เพราะว่า คนก็กินอร่อยนะคะ <laughs> พี่สาวค่ะกินตลอด My sister she have tried many times she cooking 3-4 times this year. It's very good corn. But Swedish people they don't eat it because they say the animal food.
แต่มันเป็นข้าวโพดแข็งไงมันเป็นข้าวโพดแข็ง
<laughs> แต่ว่าบ้านเราจะอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ เป็น
เยอะมากเนาะ
เยอะมาก แล้วก็ที่ว่ามันล้มน่ะ หลายฝักอยู่พี่อ้น เออ นั่นน่ะเออ เนี่ย My sister, she will see if they falling, they like the machine not cutting. So my sister, she say many. Now there's the full up, so the full and the container, so they're waiting for the other one. ตอนนี้นะคะ เครื่องเต็มก็รอรถอีกคันหนึ่งเพื่อจะมา transport นะคะ Thank you very much, my friend.
ได้แค่นี้เหรอ
โอ้ก็จะได้10นาทีอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วก็
เออ ดูสิสามฝัก
นี่ไง ได้สามฝักนะคะ It's good corns, really, as my sister have eat many time. พี่สาวต้มกินสามสี่รอบนะคะ ปีนี้ก็อร่อยนะคะ มันก็
มันต้มตอนอ่อนๆไง
ตอนอ่อนๆก็อร่อยค่ะ มันคล้ายๆเออ
อันนี้จะเอาไปทำพันธุ์ไหมเนี่ย
เอาไปทำพันธุ์ได้พี่อ้น
เองเอาไปทำพันธุ์ปลูกบ้านเอง
มันคล้ายๆข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ รสชาติจะคล้ายๆข้าวโพดข้าวเหนียว
นี่ก็ถ่ายเอาอีกรอบ
It's they mix like with this machine, this thing to make a food for the animal, to the cows, to the horses in Sweden. They very rich, this farm. นี่พี่อ้น นี่ตั้งสองสามฝัก มันล้ม เนี่ย This machine missing. เนี่ย สวย เนี่ย สวยมากเลย <laughs> Look. เอาไปคั่วกินก็น่าจะอร่อยเนาะ <laughs> อันนั้นฝักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ฝักดี <laughs> เครื่องตัดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันล้ม
มันล้ม
มันก็เลยเหลือ เขาไม่เสียดายอยู่แล้ว เพราะว่า เอาจริงๆอ่ะ เขาก็แค่แบบ เขาทำ this the missing
นี่ไง สวยเนาะ
is because they falling. So they're coming out the container now.
นะ
Thank you very much, my friend. You want to say bye bye ก่อน
บายบาย
Bye bye.
นี่ไม่เอาไอ้ นี่นอกเหรอ
See you next video. We coming at the
เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกหน่อย
container now. Yeah, they keep on going for other way because they have the long เนี่ยมาดูความยาวของมัน
โอ้ยยาวไปถึงนู่น
อ๋อฮะนี่นะคะไร่ข้าวโพดนะคะข้าวโพดงัวข้าวโพดอาหารวัวนะคะ
โอ้โห เราไม่ได้ถ่ายใกล้มันจะ
ก็นี่ไง เดี๋ยวก็ใกล้ เพราะเราโหสุดยอดเลย
เอานี่กระปุ้ง อันนี้จะได้ภาพสวย
โอ้นี่นะคะ โอ้ยดีมากเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ Thank you very much, my friend. This video is long enough now. Thank you very much for watching. พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะพาพี่น้องเก็บมาที่เขาตัดแล้วก็ล้มเอาไปไม่หมดนะคะ นี่ค่ะก็ไล่อยู่ ติดบ้านพี่สาวพอดีเนี่ย <laughs> Close to my sister house.